สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมเพจมุมสวนมุมไม้บ้านอยู่นะคะ เห็นรกๆอย่างนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะพามาสวนพี่กุ้ง สวนปลูกเพาะรักค่ะ วันนี้พี่กุ้งนำไม้อะไรมาเสนอแล้วเรามาลองชมดูนะคะ มีทั้งใหม่และเก่าราคาดีงามนะคะ เรามาเจอกับพี่กุ้งพี่กุ้งคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีไม้อะไรมาบ้าง
ก็มีไม้ใหม่ๆหลายตัวอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีไม้นำเสนอเกวเลียกับสนคาริเบียน
ค่ะ
ครับ มีหลายตัวอยู่กัน
ติดต่อพี่กุ้งเบอร์อะไรคะ
เบอร์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ห้า เก้า สี่
ค่ะ
เบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้เลย
ค่ะตามนั้นเลยนะคะศูนย์
ครับ ครับ
เก้า หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ห้า เก้า สี่
เดี๋ยวย้ำค่าจัดส่งนิดนึงเนาะ ค่าจัดส่งก็เริ่มที่แปดสิบบาท
<laughs> ใช่ใช่
ครับ ถ้าค่ากันก็หนึ่งร้อยห้าสิบ
ตอนนี้ค่าส่งขึ้นนี่ยังไม่รวมค่ากล่องนะเท่ากับเราให้กล่องแบบพรีเมียมเลยกล่องไปรษณีย์ยังไงลูกค้าก็ช่วยอุดหนุนนะคะเพราะต้นไม้เราเนี่ยดั้มราคาลงมาเพราะเรารู้ว่าลูกค้าต้องจ่ายค่าส่งเองยังไงช่วยกันด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือลูกค้าที่จองไว้อะรบกวนช่วยโอนโอนก่อน เพราะบางทีพอจองไว้แล้วไม่โอนเนี่ยมันมันเสียเสียโอกาสครับ
เสียโอกาสลูกค้าคนอื่นค่ะ
แล้วลูกค้าแล้วต้นไม้บางต้นมันก็ติดมือเราอยู่
ใช่แล้วแม่ค้าจะบอกก่อนนะคะว่าในไลฟ์เนี้ยนะคะ
อืม
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหนึ่งเดียวคือว่าเราจะไม่ได้มีจำนวนเราจะเอาจากสวนเราเนี่ยค่ะมาแดบให้มันสวยงามเพราะว่าถ้าเป็นไม้ตลาดเนี่ยค่ะหนึ่งไม่แข็งแรงสองจำนวนเยอะมากค่ะจะเอาเท่าไหร่ก็ได้แต่นี่เป็นไม้เราทำเองต้องเน้นย้ำนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าตัดสินใจช้าอาจจะพลาดไปยังไงเราก็มาชมกันเลยนะคะอันเนี้ยเดี๋ยวนำเสนอของสวยงามก่อน
ใช่ ครับ ครับ เดี๋ยว ใช่เราเสนอตัว
สวยไหมสวยไหม
คือส่วนเราอะมีเยอะมีหลายสีแต่เราไม่ค่อยเอามามามาไลฟ์เพราะว่าส่วนมากจะเป็นไซส์ใหญ่นี่เอาไซส์หนึ่งเมตรมาให้ให้ดูนะ
ว้า ว ปกติใช่เราทำแต่ไซส์ใหญ่ๆ
อันนี้คือสีของเขาเราตัดดอกจากดอกต้นจริงมาเนี่ยเนี่ย
อันนี้ชื่อว่า Blush Orange
อันนี้อะไร
ค่ะ
เป็นสีส้ม
อันนี้เราตัดจากต้นแม่มาเสียบนะคะ
ส้มออกส้มเลือดครับเนี่ย ดอกเขาจะเป็นช่อๆใหญ่ๆเลยครับ แต่ตอนนี้อันนี้คือกิ่งตอสมบูรณ์แล้ว
สวยแล้วดอกก็บานนานด้วยค่ะ
ลูกค้าลูกค้ารับไปก็คือสามารถเอาไปลงดินได้แล้วเนี่ยรากก็ยาวบึนแล้ว
ค่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ครับ อันนี้อยู่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
อันนี้แบ่งปันกันปกติสีมันสีนี้จะแพงกว่านี้อีกแล้ว
ใช่สีนี้ถ้าเกิดต้นใหญ่ก็หลักพัน
อันนี้เฉพาะใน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 เพจลูกค้าเราแค่นั้นเอง
เช็คราคาก่อนได้ส่วนนี้ทำเองนะคะยังไงก็รอรับไปเลี้ยงดูสักต้นหนึ่ง
ครับ
Blush Orange นี่เรามาอีกต้นหนึ่งอันนี้ยังบานไม่เต็มที่นะคะบานแค่ครึ่งครึ่งช่อ
ใช่ เดี๋ยวเรายกให้ดูนะว่าดอกเขาจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เวลาท่าน
อันนี้สีม่วงค่ะใต้ใบจะเป็นเอ่อเป็นสีแบบ สีสนิมสนิมอะเขาเรียกอะไรค่ะ
อ่า ออกสนิม แล้วบนใบเขาจะออก
เป็นพิงโก
ออกจากบูบูหน่อยครับ
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะกึ่งแคะ
อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษว่า
อันนี้โดนาที โดนาทีกอร์ดอน
ค่ะ
โดนาทีกอร์ดอนคือม่วงแคะครับ ปกติต้นนี้สีเนี้ยคือเขานิยมสุดละ ตอนนี้แล้วคนนิยมปลูกกันมาก
ใช่ อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่สี่ร้อยปกติเราจะขายอยู่ที่ประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยนะครับไซส์เนี้ย
สี่ร้อยไม่รวมส่งนะคะ
แต่นี้เราเราแบ่งปันให้
ค่ะ รู้สึกไลน์นี้จะมีไม้ rare item อยู่เยอะนะคะ
ใช่
อ่า มาต้นที่สามคือ
มาอีกตัวหนึ่ง สนคาริเบีย
ไม่ใช่สนสามใบนะคะสนแคริบเบียนค่ะ
ใช่ สนคาริเบียน
ค่ะ
คือเขาพุ่มเนี่ยสังเกตใบของเขาเนี่ยใบเขาจะหนากว่าสนสามใบ เพราะสนสามใบเนี่ยใบเขาจะห่าง
เลี้ยงได้ในพื้นราบนะคะ ถ้าสนสามใบต้องสูงจากระดับน้ำทะเล แปดร้อย เมตรขึ้นไป
แล้วถ้าเลี้ยงจริงๆต้นเขาจะสวยกว่าสนสามใบเยอะลำต้นเขาสวยกว่า
ค่ะ อันนี้โคราชร้อนมากเลยค่ะ
ใช่
ยังเลี้ยงได้เลย
อันนี้เป็นกิ่งตอนที่ว่าเนี่ยรากออกประมาณนี้แล้วลูกค้ารับไปก็ไปกรีดถุงแล้วก็ลงดินได้เลย
ค่ะ สวยงามมาก
ตัวนี้อยู่ที่สองร้อยเป็นกิ่งตอนครับ
ค่ะ โอเค เรามาต่อกันที่ไม้พื้นๆอันนี้ขอบอกว่าแม่ค้าปลูกไว้สองต้น
อ่า ตัวนี้เป็น
เพราะว่าชอบฟอร์มเขา ชื่อเอ่ออบเชยชินนามอนนะคะ
อืม
ที่เอาเปลือกไม้มาทำพะโล้ค่ะ ต้นเล็กนี่
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทราคาเดิมจากตอนนั้นศอกหนึ่งก็แปดสิบ
ใช่ ใช่ แต่เล็กจะสูง
แต่เรามีต้นใหญ่นะคะบางคนชอบนี่
ครับ นี่ ใครอยากได้ฟอร์มสวยเลย
ใบเขาก็หอมนะคะ
แข็งแรงดีครับตัวนี้
อันนี้อยู่ที่สองร้อยนะคะ
สองร้อย รากก็เยอะเลย เรายกให้ดูว่ารากเขาเต็มนั่นและลูกค้ารับไปก็ไม่ต้องกลัวตายเลยไปเปลี่ยนกระถางหรือว่าลงดินได้เลย
ใช่ใช่ อันนี้มามาตรงนี้ก่อนนี่อันนี้คือเขาเรียกอะไรนะเขาเขากวางเขา
ครับ อ่า เดี๋ยวเรา เฟิร์นเขากวาง
เอ๊ะมันคล้ายๆเขากวางเรนเดียร์แล้วใกล้คริสต์มาสแล้วอีกสองเดือน
ใช่ ใช่
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะ
ครับ
ฟอร์มเบลเลอร์เลยค่ะ
ปกติเขาขายกันแพงมากครับตัวเนี้ย เพราะมันหายากแล้วมันเป็นไม้ป่าครับตัวนี้
ค่ะ เอ่อ มีกระถางเดียว
ใช่
<laughs> บอกแล้วตั้งแต่ต้นคลิปว่า
มาที่ตระกูลปาล์มเนาะ
คลิปนี้
อันนี้เป็นปาล์ม
อันนี้ปาล์มเจ้าชายค่ะปาล์มเจ้าชาย
เจ้าชาย
โชว์รากหน่อยสิคะแม่ค้าไม่อยากจะเปลี่ยนกระถาง
อ่ะนาย ที่เราซ้อนไว้เพราะรากมันเยอะ แต่เราไม่อยากเอาไว้
ต้องไปตัด
เราไม่อยากไว้ต่างหาก เพราะว่าถ้ามันอยู่ มันโดนอากาศมันจะแห้ง เราต้องใส่ไว้อย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
คือปาล์มเจ้าชายเนี่ย
ตัดกระถางลงดินงามมากค่ะ
ใช่ อันนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ฟอร์มสวยดีปาล์มเจ้าชาย
อันนี้ก็ตระกูลปาล์มเหมือนกัน แต่ว่าเอ่อนางชื่อหมากนวล
นี่หมากนวล
หมากนวลด่าง
เพราะว่าเนี่ยอย่างที่เราให้ดูแล้วรากกันเยอะ เนี่ยหมากนวลด่างอันนี้เอานี้เราเอาร้อยหนึ่งเนาะ
นี่ อันนี้เราก็มาแบ่งกันใช่อันนี้ก็ให้ต้นเดียวนะคะ
แบ่งปันกันครับ
เพราะปกติเราขายอยู่ที่ ร้อยห้าสิบถึงร้อยแปดสิบ
ใช่ใช่
หมากนวลด่าง นี่เรามาอะโลคาเซียแบ็กซีพอเร
เล็กซิพอเล
นี่มีลูกด้วย มีแถมลูก
อยากให้ให้สังเกตตัวก้านลายเขาจะสวยครับ
ดูดูดู
เนี่ยก้านลาย
รากก่อนโชว์ราก โชว์ราก
โชว์รากเนี่ยก้านลายเขาจะสวยมากแล้ว
ตัดกระถาง
รากเขาเยอะครับเนี่ย คือลูกค้ารับไปต้องตัดกระถางอ่ะตัดกระถางแล้วเปลี่ยนกระถางใหม่ครับ
บอกแล้วว่ามันเป็น อ่า ทำเอง อันนี้เท่าไหร่คะ
แม็กซิพอเลนี่เอาร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
ครับ
อันนี้มาข้างหลังก่อน
มานี่ตัว
อันนี้เสี้ยวเสี้ยวด่าง
เดี๋ยวเรา เราดึงออกมาให้เห็นเห็นสวยความสวยครับ
เสี้ยวด่างเขาว่ายอดกินได้แต่แม่ค้าไม่เคยกิน แต่ว่าดอกเนี่ยค่ะ เคยเห็นแล้วหอมมาก ดอกคล้ายๆกล้วยไม้นะคะ จะเป็นสีชมพูค่ะ
ตัวนี้ด่างสวยครับ
อันนี้เรามีสองต้น
อืม อันนี้อยู่ที่ประมาณเมตรยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เรากระถางละร้อยร้อยเอ้ยสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
ครับ เพราะนี้ด่างสวยแล้วมีสองกระถางครับมีสองกระถางครับ
เขาชอบแดดถ้าเลี้ยงแดดยิ่งดี แดดครึ่งวันนะคะ ไม่ใช่แดดเต็มวันเดี๋ยวใบไหม้ อันนี้เราก็ปล่อยตัวเดียวค่ะ กอเบลเลอร์เลยค่ะ
ครับ
เอ่อ
นี่เราดู
สิงหโมลา
เราดูกอเขาก่อนว่าเวลาลูกลูกเขาเต็มเลยเนี่ยแดงสวยเลย
ใช่ใช่ อันนี้เป็นว่านสิงหโมลา
ไม้โบราณหายาก
ใช่ ปลูก
ก้านใบสวยครับ
ปลูกเพื่อประดับบารมี มี มีราช
คืออันนี้ก็เลี้ยงได้ทั้งทั้งน้ำทั้งแห้งได้ทั้งบกทั้งแห้งหรือว่าเลี้ยงดินก็ได้ชื้นๆนะชื้นๆแฉะ
ค่ะแต่ต้องชื้นๆหน่อย ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะ
ครับสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
เท่ากัน
อ่ะ มาราคาเบาๆกันมั่ง
ว่าเบาๆเทียนหยดด่าง
อันนี้เทียนหยด เทียนหยดด่างค่ะ
ครับ อันนี้ก็หายากอยู่แต่ว่าดอกก็คือเหมือนกันจะเป็นสีม่วงๆเนอะใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ แล้วเม็ดเทียนเขาจะสีเหลืองเทียนหยดด่าง
ครับ อันนี้แปดสิบบาทพอ
แปดสิบบาทนะคะ
ราคาเบาๆครับ
แล้วก็มาตัวนี้ ตัวนี้เราก็เคยนำเสนอตั้งแต่เล็กๆ
เล็บคุด
เล็บพุทธห้าแฉกสีทองค่ะ
ครับห้าแฉก เนี่ยจริงๆเลี้ยงให้เป็นพุ่มมันจะสวยมันจะพุ่มมันจะแน่นถ้าเรารับไปช่อเดียวเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยแต่ตอนนี้ฟอร์มมันเริ่มได้แล้ว
ค่ะ เท่าไหร่คะพี่กุ้งตัวนี้ร้อยห้าสิบนะคะ
อันนี้ร้อยห้าสิบครับ ร้อยห้าสิบ
แล้วเรามาตัวข้างหลังเรานานๆเอามาที อันนี้คือกราโซเนียค่ะ
แกโซเนีย ครับ
กราโซเนียสวยเชียว เป็นตระกูลหนวดปลาหมึกนะคะ
หนวดปลาหมึกครับตัวปลาหมึก
อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ไม้ฟอร์มตัวนี้หายากอยู่ก็ร้อยห้าสิบเหมือนกัน
ร้อยห้าสิบในตลาดยังไม่เห็นมี
ครับไม้ฟอร์ม ใช่หายากอยู่ครับตัวนี้
แต่อันนี้ในตลาดมี บางคนเขาเรียกสายสะพาย นายพลเรียกซัดแบบฮารูฮาลาเลย มันก็คือ
พระพึงนะ
พับพึงด่างนี่มีลูกไปด้วย
อันนี้ด่างขาว ครับ
แล้วก็ดูกระถางดูทะลุเลย
ทะลุทะลวงเหมือนกันกันนี่คือรากเยอะแล้วลูกค้ารับไปอย่างที่บอกกันคือคือกรีดหรือตัดกระถางเลย
ค่ะ ค่ะ บางคนเอาไปแบ่งลูกขายนะ
อย่าไปดึง ครับ
แต่นี่แม่ค้าให้ไปเลยค่ะ
ลูกเขาก็เยอะอยู่นะครับตัวนี้เอาร้อยยี่สิบพอเนาะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
แบ่งปันกัน
อันนี้ตระกูลปาล์มอีกตัวนะคะ ชื่อปาล์มสีสยาม
สีสยาม
แม่ค้าไม่รู้เลยว่ามันแพงขนาดนี้ <laughs> อันนี้ราคาย่อมเยาหนึ่งในสี่ของเขาที่ขายอะค่ะ
อีเบคือ อ่าอันนี้คือแบ่งปันกันแล้ว
อันนี้คือปาล์มสีสยาม โตช้าค่ะ สวยมาก
แต่เวลาโตเขาจะเป็นกอสวยตัวนี้
อันนี้ก็เป็นกอเนี่ยมีลูกมีหลานขึ้นมาตั้งสองสามหน่อค่ะสามร้อยห้าสิบ
ครับ อันนี้ สามร้อยห้าสิบครับสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
สามสีสยาม
แล้วเราก็มาที่ตัวนี้อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นไม้ ในตลาดยังไม่ค่อยมีแต่ก็พอมีบ้างแต่เขาขายกันหลัก หลายอยู่ อันนี้แม่ค้าเคยซื้อมาไซส์นี้ไม่มีไม่มีลูกนะคะ มีลำเดียวแม่ค้าซื้อมาพันห้า แต่อันนี้เราแบ่งกัน อันนี้เป็นกระถางเดียวที่รวมส่ง ค่ะ
เวลาเขาออกดอกอะดอกเขาจะสวยและยาวมาก
เขา เขาชื่อองุ่นทะเลโคโคโรบาค่ะ
โคโคโรบ้า
โคโคโรบาค่ะ
ครับอันนี้คือเวลาเขาออกดอกทีอ่าแล้วอยู่นาน
ดอกสวยมากและใบจะใหญ่กว่านี้อีกเท่าหนึ่งนะคะใบจะแข็ง
ดอกเขาจะอยู่นานเป็นเดือนเลย ครับ
แข็งแข็งเหมือนของปลอมเลยค่ะ
ใบใหญ่ถ้าเอาต้นใหญ่ๆมาใบมันใหญ่เราทรงจะทรงลำบากเอาต้นเล็กๆอย่างนี้ไปดีกว่า
ค่ะใช่
ครับ
ต้นยาวก็มีใครสนใจมารับที่สวนนะคะ แต่ราคาไม่ใช่ราคานี้ อันนี้ พันสองรวมส่งนะคะ
ใช่
ส่วนอันนี้เป็นองุ่นทะเลอีกอันนึง อันนี้จะเห็นทั่วไป อันนี้จะถูกกว่าเยอะเลยค่ะ อันนี้ไม่ทราบส่งได้แบบเพราะมันสูงแต่เอามาเปรียบเทียบให้ดูว่ามันคือสายพันธุ์เดียวกัน
ได้ได้ อันนี้ถ้าลูกค้ารับ รับก็คือร้อยห้าสิบราคาร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบไม่รวมอันนี้ไม่รวมส่งค่ะ
เนี่ยอันนี้ตระกูลองุ่นองุ่นทะเลครับ
อันนี้มีลูกด้วยนะคะแต่ลูกไม่อร่อยค่ะแล้วก็มาตัวนี้เราเคยไลฟ์แล้ว เอา
อันนี้เนี่ยที่ผมบอกว่าลูกค้าเขาเทเนี่ยต้นเนี้ยผมเลยต้องมาไลฟ์ใหม่เพราะว่าลงที่ลูกค้าพลาดโอกาสไป
เอาดอก <laughs> ใช่เอาดอกมาให้ดู อันนี้ต้นใหญ่กระถางใหญ่เนี่ยค่ะดอกสีชมพู
ต้นใหญ่ต้นใหญ่เอา อ่าดอกประมาณนี้
มุจลินด่าง
อ่ามุจลินด่างเนี่ยคือ
ต้นใหญ่ราคาเท่าไหร่คะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
เวลามันใหญ่แล้วฟอร์มจะสวยกระถางใหญ่กระถางเล็กก็ร้อยห้าสิบพอ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ย
อันนี้กระถางเล็กเอาไปเลี้ยงแป๊บหนึ่ง
ถ้าลูกค้าอยากรับไปแล้วไปตัดแต่งให้มันเป็นพุ่มก็สวยทีนี้คือเขาได้พุ่มของเขาแล้ว
ค่ะ อันนี้เรารู้สึกจะข้ามหน้าข้ามตากุหลาบไผ่
เออตัวนี้ ข้ามตัวนี้ไปครับนี่ฟอร์มเขาก็สวย
ถึงนางไม่มีดอกแต่ใบสวยมากนะคะ
ที่เขาเรียกกุหลาบไผ่เพราะว่าดอกช่อช่อตรงช่อใบเขาเนี่ยเขาเหมือนกุหลาบเขาจะออกเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะกุหลาบไผ่เท่าไหร่คะ
กุหลาบไผ่ ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ
ครับ
เรามาต่อกันที่ตัวนี้เพราะมีดอกถึงนำมาไลฟ์ ชื่อนางชื่อ
รัตมา
รัตมา
ครับ
ค่ะ อันนี้สวยมากเป็นไม้แดดนะคะ ถ้าติดลงดินแล้วไม่ต้องดูแลอะไรมากเลยออกดอกขยันออกดอกออกตลอดนะคะไม่ใช่ออกเป็นฤดู
เลี้ยงง่ายครับตัวนี้ออกนะครับ รัตมา
รัตมาเป็นไม้โบราณค่ะ
ร้อย ครับอันนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบนะคะ
ฟอร์มสวยอยู่
เวลาเขาเล่นลมผิวใบสวยเลยค่ะอันนี้เป็นด่างน้อยแต่ด่างนะ
มา
กวัก มรกตโบราณ
โบราณ
ค่ะเพราะใบเขาจะใหญ่
เนี่ย ใบเขาจะด่างประมาณนี้แต่ว่ามันด่างน้อยนิดนึงครับ
ค่ะยังมีด่างอยู่
เลยเลยมาแบ่งปันที่ถูกหน่อยเอาร้อยยี่สิบพอครับ
ร้อยยี่สิบพอค่ะมีกระถางเดียว
เนี่ย ใบใหญ่ใหญ่เขายังด่างอยู่เลยแต่อาจจะเกลียดที่เราเลี้ยงในร่มก็ได้มันถึงเป็นอย่างนี้ครับ
ใช่ใช่อาจจะเป็นไปได้
ร้อยยี่สิบ
อันนี้คือแก้วมุกดาด่าง เห็นในเพจเขาขายเขาเอาดอกแก้วมุกดาธรรมดามาปักคือจริงๆแล้วนางไม่มีดอกนะคะ
ไม่มีดอกครับตัวนี้ครับ
ส่วนนี้จริงใจมีก็บอกไม่มีก็บอก
ตัวเนี้ย ต้องให้โดนแดดโดนแสงนิดนึง
ค่ะ
แต่ก็ไม่ถึงกับแรงมากอะครับ
ฟอร์มสวยค่ะสูงเยอะที่ประมาณเมตรเศษๆ
อ่ะ พอ เมตรหนึ่งเสร็จคือว่าถ้าเขาโดน
หาเห็นบ้านเพื่อนเลี้ยง
โดนแดดเนี่ยเขาจะออกด่างมานี้
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ครับร้อยเดียว
ราคาปล่อยทิ้งปล่อยขว้าง
ครับ
<laughs> อันนี้
เนี่ยฟอร์มไม้หายากเหมือนกันตัวนี้
อันนี้เนี่ย แม่ค้าหวง
ตัวนี้เราไม่ค่อยเอามาไลฟ์หรอกครับเพราะว่าเรามีอยู่
นะ ถ้า ถ้าอากาศไม่ร้อนก็จะ
เพราะว่าเราเลี้ยงเลี้ยงไปแล้วต้นมันจะใหญ่สวย
ค่อยเอามา
ครับ
เป็นไม้ป่าค่ะชอบชื้นหูกระต่ายเนี่ยค่ะเวลาเขาใบแก่ได้ที่เขาจะ
หูกระต่าย หูกระต่าย
เขาจะฉีกของเขาเป็นเหมือนหูกระต่ายเลยค่ะ
อ่ะ เป็นหูกระต่าย ตัวนี้เอาสองร้อยเนาะ
ค่ะสองร้อย
แบบปันแบบสองร้อยครับ
อันนี้ราคาส่งนะคะแม่ค้าไปเดินเอ่อแถววัดพระเงินราคาต้นเล็กกว่านี้ค่ะก็สองร้อย
เนี่ยราคาส่งเลย อ้าวมานี่
อันนี้มีต้นเดียว
อันนี้ที่คนถามหากันอยู่เหมือนกัน
อ่าอันนี้มีลูกมีหลานไปด้วยนะคะแม่ค้าไม่แบ่งค่ะ
คีโอพัตตา อันนี้เป็นคีโอพัตตาครับ เนี่ย
เอาไปให้ลูกค้าเลี้ยงเป็นกอกอคลีโอพัตตา
ใช่ เดี๋ยวเนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเวลาโตขึ้นแล้วเขาจะด่างสวยเองเนี่ย
เท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้อยู่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเอง
เนี่ย สวยมากใบเขาออกนี้คลีโอพัตตา
สวย มีลูกมีหลานไปด้วย อันนี้เป็น ไม้ตระกูล
พูซีรีส์
พูซีรี
ครับ
ส์ค่ะ
ตระกูลหน้าบัวตัวนี้เป็นหน้าบัวหน้าบัวใบ
หน้าบัวใบ ใบเขาจะใหญ่
ใหญ่ได้กว่านี้ครับ
อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้สองร้อย
สองร้อยถ้วน
หน้าบัวใบ
ค่ะ
เอาไปแบ่งนานๆเราจะไล่ทีนะตัวเนี้ยเรามีอยู่
อันนี้ เอ่อ เดี๋ยวก่อนชื่อออมเพชรออมเพชรด่างสามสี
ออมเพชร ครับออมเพชร ตระกูลเงินไหลครับ
ค่ะ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ครับ
แล้วส่วนจะเอาอันนี้ไปด้วยก็เอาไปเลี้ยงห้าสิบบาท
อ่าตัวนี้ห้าสิบบาทพอ แบ่งปันกันพื้น
คงไม่มีใครซื้อกระถางเดียวห้าสิบบาทเพราะค่าส่งตั้งแปดสิบ <laughs> ใช่ใช่
<laughs> ใช่ยกคู่ไปอย่างนี้ก็ได้ครับ ยกคู่ไปก็ได้
ค่ะ
มา มาต่อที่วินสันตัวนี้
นี่ วินสัน เศรษฐีวินสันต้องมีคำว่าเศรษฐีด้วย
ฮะเศรษฐี
อันนี้ด่างเสถียรแล้วนะคะสวยมาก
เนี่ยคือใบใบก่อนล่าสุดอันนี้ใบล่าสุดกำลังกำลังจะจะจะแง้มแล้วตัวนี้แง้มออกมาแล้วเนี่ยคือลายเขาสวยมาก
ค่ะ เท่าไหร่คะตัวนี้
ตัวนี้แบ่งร้อยเดียวครับแบ่งปันกันเพราะว่าเราเราตัดชิ้นตามมาทำตัวนี้ครับ
ร้อยเดียวค่ะ ค่ะ แต่กว่าจะได้ฟอร์มนี้
กว่าจะได้ขนาดนี้ก็น่าใช้เวลาอยู่เหมือนกัน
อันนี้คือ อ่าเล็บพุดญี่ปุ่น
เล็บคุด ญี่ปุ่น
ค่ะ จะคล้ายๆเล็บพุดลังกานะคะ ใบจะใหญ่กว่านี้ได้อีกเท่าหนึ่ง
ใช่ เมื่อก่อนต้นไซส์เนี้ยอยู่ที่ห้าร้อยเลยนะอันนี้เราขายร้อยห้าสิบ
ค่ะ ร้อยห้าสิบ
ครับ
การเวลาเปลี่ยนราคาเปลี่ยนแทนที่จะขึ้นกับลง
ค่ะเราขายร้อยห้าสิบ <laughs>
<laughs> อ่า อันนี้หูกระต่าย อันนี้ไม่มีดอกนะคะ เป็นใบประดับ
ไม้แดด ครับไม้แดด
ค่ะ อันนี้แดดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ครับยิ่งแดดยิ่งแดงอะครับเอางั้นเนี่ย
ค่ะ
ยิ่งแดดยิ่งแดง
อันนี้เท่าไหร่คะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบ ครับ
แล้วอันนี้มาเป็น
มามาดูไม้ดอกอีกตัว
เป็นทั้งสมุนไพร แล้วก็เป็นทั้งไม้ประดับชื่อทารากอนค่ะกลิ่นเขาจะคล้ายๆโหระพา
ทารากอน
บางคนก็เรียกโหระพาฝรั่ง เอาไปทำอาหารได้นะคะ ทารากอน กระถางละเท่าไหร่คะ
อันนี้ก็ถังละร้อยครับ
ร้อยหนึ่ง อันนี้มีสองกระถาง
ครับ มีสองกระถางทารากอน
แล้วก็มา
มาตัวไม้ดอกอีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้
ตัวนี้เราไม่ค่อยเห็นเนาะ
อันนี้มันมันธรรมดา
นี่เราจะยกให้ดูอ่ะ
ธรรมดาแต่ว่าเราเอามาเพิ่มมูลค่าโดยการถักเปีย
ถักเปียครับถักเปีย
นี่อีกต้นหนึ่งก็เป็นเปีย
มีสองแบบคือถักเปียเป็นวงอย่างนี้ก็ได้หรือว่าถักขึ้นไปอย่างนั้นก็ได้
ค่ะ อันนี้ไม่เคยทิ้งดอกเลยค่ะ เป็นหลิว หลิวม่วง
หลิวม่วงราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทกระถางละร้อยครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ กระถางละร้อย อันนี้เป็นเกล็ดหอยเนาะ
เกล็ดหอยหรือเกล็ดนาคราชตัวนี้ครับ
เกล็ดนาคราช จะคล้ายๆกับเอ็มญี่ปุ่นเนาะเนี่ยวันนี้เรามีเอ็มญี่ปุ่นเนี่ย
ตัวนี้ อ่าใช่คล้ายๆกันเนี่ย
เกล็ดนาคราชเท่าไหร่คะ
คล้ายๆกันเกล็ดนาคราชอยู่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
ครับ
อันนี้มาเอ็ม
เกล็ดนาคราชเขาจะเขียวไปอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ไปด่างอีกตัวครับ
เกล็ดนาคราชเขียวตลอด แต่อันนี้จะด่าง
นี่ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบตัวเล็ก
ครับ คือสองตัวเนี่ยปล่อยไว้ธรรมดาเลี้ยงง่ายอย่างคือรดน้ำอย่างเดียวครับ
อื
คอยรดน้ำก็คือคอยจุดมีตัวใหญ่ให้ดูด้วยครับถ้าลูกค้าเผื่อจะรับตัวใหญ่เพราะเราเปลี่ยนกระถางให้เรียบร้อยแล้ว
ม ตัวใหญ่ เนี่ยค่ะฟอร์มใหญ่ อันนี้บอกเผื่อไว้ก่อนจะจะขายไหมคะ
ใช่ อันนี้ขายได้เราคือว่าถ้าเรารับเนี่ยลูกค้ารับเนี่ยเราจะจะส่งแบบตะกร้าแต่ก็มีค่าจัดส่ง
อ๋อเฉพาะตัวนี้นะเพราะว่าฟอร์มมันก้างเก้งก้าง
ครับ ใช่เฉพาะตัวนี้เพราะต้องส่งเราไม่อยากห่อเป็นแบบส่งกล่องอะส่งตะกร้าจะง่ายกว่าตัวนี้อยู่สามร้อยห้าสิบไม่รวมส่งครับ
ค่ะ แล้ว มาต่อกันที่นี่ อันนี้ดอกมีนะคะ ชื่อพับพึงดำแคระ
พระพึงดำแคะ
ค่ะ มันจะมีพับพึงดำแบบไม่แคระด้วยนะคะตัวใหญ่
ถ้าสังเกตคือแคะเนี่ยใบเขาจะเล็กอย่างนี้เลยแล้วเป็นกอแบบนี้ถ้าตัวใหญ่มันก็จะเป็นแบบต้นลำต้นใหญ่ครับ
เลี้ยงแดดนะคะ เขาจะเป็นไม้กอค่ะลงดินก็ได้
ออกเป็นกอครับตัวนี้
อันนี้เท่าไหร่คะพี่
ร้อยหนึ่งครับตัวนี้หนึ่งร้อยบาท
ร้อยหนึ่ง อันนี้มามะขามเทศด่าง
เนี่ยลูกค้าทำหาเยอะอยู่เหมือนกันตัวนี้ครับ
ค่ะ อันนี้เลยเอามาไลฟ์ซ้ำอีก
ตัวนี้อยู่สอง ครับอยู่สองร้อย
อันนี้สองร้อยราคาถูกมาก เพราะว่าไซส์นี้เห็นในเฟซ
คือลูกลูกค้าจองจองแล้วไม่โอนก็คือตัดตัดโอกาสลูกค้าคนอื่นนะครับเลยต้องเอามาไลฟ์เพิ่มใหม่
โอเค
ครับตัวนี้ สองร้อย
แล้วมา signature สุดท้ายท้ายสุดของเราคือเกล็ดกระโห้ด่างแคระ
เกตเกาโฮครับ ตัวนี้
อันนี้คือตัวเล็กนะคะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเท่าไหร่คะ
ตัวเล็กหนึ่งร้อยครับ
ตัวเล็กหนึ่งร้อยแต่นานนะคะ
แต่แต่คือแนะนำอยากให้ได้เอาตัวใหญ่ไปเพราะฟอร์มเขาสวยแล้ว
นี่ตัวใหญ่นานเหมือนกันกว่าจะได้แค่นี้ดูโคนก่อนนะเลี้ยง
ใช่
นี่สามร้อยห้าสิบ
กระถางก็สวยแล้วคือเอาไปก็ไปตั้งโชว์ได้เลยครับ
สามร้อยห้าสิบไม่รวมส่งฟอร์มใหญ่มาก
ครับ ฟอร์มใหญ่แล้วฟอร์มสวยแล้ว
อันนี้คือราคาตลาดที่แม่ค้าส่งเขาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มีไม้ เก่าบ้างผสมบ้าง บางคนลูกสาวลูกชายก็ยังไม่มีใครมาสู่ขอก็อยู่ข้างหลัง
<laughs>
ยังไงใครดูคลิปย้อนหลังของสวนพี่กุ้งปลูกเพาะรักเนี่ยค่ะ ใน เพจสวนมุมไม้บ้าน ก็ทักมานะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะเห็นต้นไม้ที่เราเคยไลฟ์ไปแล้ว บางคนก็ขี้เกียจไปดูไลฟ์เก่า เราก็เอามาไลฟ์ซ้ำ เพราะว่าเศรษฐกิจอย่างนี้ก็บางทีลูกค้าก็อยากชมก่อน แต่ถ้าเกิดสมมติจะสู่ขอไปเลี้ยงดูก็ยินดีนะคะ ยังไงก็ฝากสวนปลูกเพาะรักไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราจะลาพี่กุ้งไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่กุ้งสวัสดีค่ะท่านสมาชิกเพจสวนมุมไม้บ้านนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ